สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ตอนนี้พี่จอยก็ยังป่วยอยู่นะคะ หมอให้กักตัวอยู่ที่บ้านสองวัน วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ทานเม็ดบัวนะคะ เม็ดเป็นเม็ดบัวที่สดๆเลยนะคะ พี่จอยโชคดีมากๆเลย เพราะว่าอยู่พิจิตรจะมีเม็ดบัวให้ทานตลอดนะคะ เพื่อนๆจ๋า หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเม็ดบัวมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้แบบนี้ต้องหามารับประทานกันได้เลยนะคะ มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ วันนี้พี่จอยก็จะมาชี้แจงแล้วก็บอกกล่าวเพื่อนๆนะคะว่าเม็ดบัวมันมีสรรพคุณอะไรกันบ้างนะคะ มีผลทางยาด้วยนะคะ อย่างต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนของอ่าที่เขาเรียกว่าดีบัวนะคะ ก็จะอยู่ต้นอ่อนๆที่อยู่ตรงกลางบัวนะคะ เป็นสรรพคุณที่ดีมากๆ คนจีนถือว่าเป็นยาจีนชั้นดีทีเดียวนะคะ ก็สรรพคุณของอ่าเม็ดบัวนะคะ ก็จะมีมากมายเลยนะคะ ถ้าจะทานเม็ดบัวให้อ่ามีคุณภาพที่ดี ก็ให้ทานสดๆนะคะ ไม่ให้เอามาต้มสุกหรือว่าเอามาเชื่อมหรือว่าอะไรนะคะ ฝักบัวหาซื้อง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋า หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ จากอ่าที่อ่าเขาเก็บมาขายสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่จอยวันนี้ทานเยอะเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้นอ่อนของเม็ดบัวหรือว่าดีบัวที่หลายคนชอบหยิบหยิบออกมานั้นนะคะ ก็คือเป็นต้นอ่อนที่เขียวๆมีสรรพคุณทางยาจีนนะคะ กล่าวว่าทานเข้าไปแล้วก็จะช่วยบำรุงถุงน้ำดีนะคะ ช่วยเพิ่มแรงบีบตัวของหัวใจและหลอดเลือดหัวใจอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญพยายามเลือกฝักที่แก่จะได้มีเม็ดบัวที่โตเต็มที่ ทานวันละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เม็ด จะทานมากหรือว่าน้อยกว่านั้น มากน้อยก็ไม่มีห้ามนะคะ ปกติเป็นของที่เราทานเล่นพื้นบ้านอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า การทานเม็ดแตงโม เอ่อ เม็ดบัวสดๆนะคะ ในการที่ไม่ผ่านการปรุงหนึ่งออนซ์หรือประมาณ ยี่สิบแปด กรัม จะได้คุณค่าทางโภชนาการดังนี้เลยนะคะ ก็จะมีพลังงาน ยี่สิบห้าจุดสอง แคลอรี่นะคะ โปรตีน หนึ่งจุดหกเจ็ด กรัม ไขมัน ศูนย์จุดหกห้า กรัม คาร์โบไฮเดรต สี่จุดห้า กรัมนะคะ นอกจากนี้เม็ดบัวยังอัดแน่นไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์อีกหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน อี ไฟเบอร์ แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม สังกะสี แล้วก็เม็ดบัวยังมีแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ และมีสารโฟโตนิวเทรียนที่มีประโยชน์ต่อระบบคุ้มกันและมีสรรพคุณช่วยต้านการอักเสบได้อย่างดีอีกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เม็ดบัวยังช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ อ่า เพราะว่าเม็ดบัวเป็นธัญพืชที่ให้ไฟเบอร์สูง จึงช่วยให้รู้สึกอิ่มได้นานมากขึ้น ช่วยลดความอยากอาหารในมื้อต่อๆไปได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า รู้สรรพคุณแบบนี้ต้องหามาทานกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เม็ดบัวสดๆนะคะ สรรพคุณมากมายเลยนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอย อ่า ให้เพื่อนๆได้ อ่า รับรู้รับชมนะคะ แล้วก็เม็ดบัวก็ดีต่อผู้เป็นผู้ที่ป่วยเบาหวานด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ หากระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอาจจะมีผลต่อสุขภาพได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคือต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อช่วยให้การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ เม็ดบัวก็มีแคลอรี่ต่ำและก็มีไฟเบอร์สูง จึงช่วยควบคุมระดับของกลูโคสในเลือดอยู่ในระดับปกตินะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดูแบบนี้หามารับประทานกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายทุกการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า